สาวๆเคยมีปัญหานี้ไหมคะ ใส่บราแล้วไม่สบายแถมเนื้อปลิ้นแบบนี้เลย แอนจะมาเทียบให้ดูกันชัดๆนะคะ ในส่วนของบราที่แอนใส่อยู่ประจำและ BravyBra ว่าต่างกันยังไงนะคะ
บอกเลยว่าบราที่แอนใส่อยู่ประจำเนี่ยจะเป็นบราที่ค่อนข้างดันทรงนะคะ แล้วก็ไม่เก็บกระชับด้านข้างเลยนะทำให้เนื้อปลิ้นออกมานะคะ ส่วน BravyBra เนี่ยเขาดีไซน์มาเพื่อสาวอวบโดยเฉพาะนะคะทุกคนเขาจะเก็บเนื้อด้านข้างนะคะ แล้วก็กระชับทรงให้สวยนะคะ แถมใส่สบายมากๆเหมือนไม่ได้ใส่เสื้อในเลยทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาตัดทออย่างดีเลยนะคะทุกคน เนื้อผ้านุ่มใส่สบายบอกเลยว่าอยากโยนบราตัวเก่าทิ้งไปเลย
เป็นบราที่แอนอยากบอกต่อสาวๆมากๆเลยค่ะ เพราะ BravyBra เขาเป็นบราที่นุ่มสบายสุดๆเลยค่ะ ใส่แล้วสบายมาก ใส่แล้วไม่อึดอัดมีให้เลือกหลายไซส์แถมปรับตะขอได้ถึง 3 ระดับเลยนะ ดีไซน์สวยมากๆ หมดกังวลเรื่องเนื้อปลิ้นไปเลยค่ะ แถมอกชิดทรงสวยเก็บทรงได้ดีสุดๆ เขามีให้เลือกถึง 2 สีเลยนะคะ สีเนื้อและสีดำ ไม่ว่าจะนำไป match กับชุดไหนก็คือปัง บอกเลยว่าแอนมั่นใจสุดๆ พิกัดที่ลิงก์เลยนะคะ